หรือว่ามาครั้งนี้แล้วแบบพี่บุ๊กแบบอื้อหือข้อมูลแน่นปึกแล้ว ค่ะเชิญค่ะ
อ่าคืออยากสอบถามเกี่ยวกับการที่บอกว่าจะมีการเพิ่มให้การให้บริการสำหรับการรุกตลาดทางร้านเกมมากขึ้นอยากทราบครับว่าจะมีแผนการรุกตลาดกับทางร้านเกมอย่างไรบ้างครับที่จะเพิ่มเติมมากกว่านี้
ครับ เอ่อจริงๆตัว strategy เนี่ย e-sport ที่โชว์ในวันนี้เป็นแค่หนึ่งในหก strategy หลักของเรานะครับเอ่อเราจะมีหก หกแกนหลักที่เราทำหนึ่งคือตัวอัปเดตคอนเทนต์ new season ต่างๆนะครับการพัฒนาคุณภาพการให้บริการ การเปิดเกมใหม่ และสุดท้ายคือ A Cafe คือการรุกตลาดในร้านเน็ตหนึ่งคือปีนี้เรามีการออกรถโชว์ในร้านเน็ตถี่มากขึ้น โดยทีมมาตั้งเป้าว่าใน quarter ที่หนึ่งเนี่ยเราต้องออกร้านเน็ตให้ได้ประมาณ สี่ร้อย ร้านนะครับในกรุงเทพและปริมณฑลซึ่งเราก็จัดทีมตรงนี้ออกมาโดยตรง คือ visit ทุกร้านนะครับ ทั้ง A Cafe แล้วก็อินเทอร์เน็ตคาเฟ่ที่ไม่ได้เป็นสมาชิกของเรานะครับ พร้อมกับสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่นำเสนอไปพร้อมกับกับการรถโชว์ตรงนั้นด้วยครับ แล้วก็การปรับเปลี่ยนระบบ ไอ พี Bonus ใหม่ๆ ที่จะให้สิทธิประโยชน์มากขึ้นครับ